ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงธรรมสำราญใจ ฟังธรรมสบายๆได้ทุกเวลาจากหนังสือธรรมะ วันนี้นำเสนอเรื่อง วิธีที่ง่ายและลัดที่สุดที่ทำให้ได้บุญมาก เสียงธรรมจากหนังสือ วารสารอยู่ในบุญ ฉบับที่ สองร้อยสิบสาม ประจำเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เขียนโดยมูลนิธิธรรมกาย วิธีที่ง่ายและลัดที่สุดที่ทำให้ได้บุญมาก บางคนบอกว่ารอให้รวยก่อนจะได้เอาเงินไปทำบุญ เพื่อให้ได้บุญมากที่สุด แต่หารู้ไม่ว่าวิธีที่ง่ายและลัดที่สุด โดยไม่ต้องรอรวยและไม่ต้องลงทุนอะไรเลย คือการทำใจหยุดนิ่งนี่เอง หยุดไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด หยุดไปเรื่อยๆ ซึ่งเป็นการลงทุนที่น้อยที่สุด แต่ได้ผลมากที่สุด แล้วก็ทำได้ทุกที่ ทำได้ตลอดเวลาแม้ไม่มีเงินหรือไม่รวยก็ทำได้ เพราะการทำใจให้หยุดนิ่งอย่างนี้ เป็นมหคตกุศล เป็นหนทางไปสู่อายตนะนิพพานโดยตรง ถ้าใจเราหยุดแค่กระพริบตาเดียว แล้วเห็นแสงสว่างเกิดขึ้นแวบเดียว เหมือนฟ้าแลบแพรบเดียว ก็มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่ไพศาลมากกว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหาร อีกทั้งแม้เวลาเรามีความทุกข์ ให้เอาใจหยุดกลับเข้าไปในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เมื่อเข้าถึงดวงสว่าง ความทุกข์ทั้งหลายที่มีอยู่ในใจเรา ก็ละลายหายสูญไปหมด เหมือนเอาคบไฟไปจุ่มในน้ำ ความร้อนก็จะหายไป ในทำนองเดียวกัน ขณะที่เรามีความสุข ถ้าเอาใจหยุดกลับเข้าไปสู่ภายในด้วย ก็จะเพิ่มเติมความสุขของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพราะว่าธรรมะภายในตัวมีแต่สุขล้วนๆ ไม่มีความทุกข์เจือปน ไม่มีข้อบกพร่อง ดังนั้นถ้าเราอยากมีความสุขด้วยวิธีที่ง่าย ลัด เร็ว โดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย อีกทั้งได้บุญมาก ก็ต้องนั่งสมาธิ หยุดใจให้สม่ำเสมอในทุกวัน และนี่ก็เป็นเสียงธรรมสบายๆ พอให้ทุกท่านได้นำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ